ครับ ต้นไม้มาแรงตอนนี้นะครับก็คงสิปฏิเสธบ่ได้นะครับ ว่าก็คือเพิ่นนี่แหละนะครับบอนสีนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้ไปเดินนะครับ ตลาดต้นไม้นะครับ ก็ได้ หยิบติดไม้ติดมือนะครับ มาต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่า บอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะครับบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ จากที่สอบถามนะครับ จากคนขายนะครับเพิ่นว่าตัวนี้เป็น บอนนำเข้านะครับน่าจะบ่แม่นบอนไทยนะครับ แล้วก็ บอนตัวนี้ค่อนข้างมีลวดลายที่โดดเด่นนะครับ โดยเป็นไม้ด่างเนาะ ก้านใบเนี่ยนะครับเห็นปะ เห็นครับก้านใบจะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตรงปลายใบเนี่ยก็จะมีจุดๆจุดๆนะครับ แตกต่างกันไป ตัวนี้เป็นใบอ่อนครับเพิ่งแตกก็ยังบ่ทันมีสีเนาะนะครับ ราคาตอนเนี่ยนะครับ ที่ กระถางที่ผมซื้อมานี่กระถางสามนิ้วนะครับ ตัวนี้ซื้อมาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่า เริ่มเป็นราคานะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นราคาที่ยังจับต้องได้นะครับ เนื่องจากความสวยงามนะครับ ดูจากความสวยงามผมว่าในอนาคตนะครับ บอนตัวนี้ก็อาจจะมีโอกาสขึ้น ขึ้นคือบอนพีพีนะครับเช่นพวกสายชนอย่างเสียนะครับ อาจจะขึ้นไปถึงหลักพันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบอนที่น่าเก็บนะครับ ก็เลยซื้อไว้นะครับก็ถ้าบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังครับก็ถือว่าปลูกไว้สบายสบายตานะครับ เพราะว่ามันงามนะครับ ผมว่ามันงามดีนะครับ จุดๆนะครับนะครับปลูกประดับก็ได้นะครับ การขยายพันธุ์การดูแลก็คงจะบ่ต่างจาก บอนทั่วไปครับ มันจะมีหัวนะครับ อยู่ข้างใต้เนี่ยครับ ก็จะแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราสามารถ ขยายพันธุ์ผ่านหัวนะครับ แยกกอได้นะครับ ในตัวนี้ผมเอาไว้สักหน่อยผมจะเปลี่ยนกระถางนะครับ ก็ถือว่าเป็น ไม้ด่างมาแรงนะครับนาสะสมนะครับ บอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ ตอนนี้ถือว่าบอนทุกตัวนะครับ ราคาแพงขึ้นหมดเลยนะ จากการสำรวจตลาดเนี่ยผมไปเดินตลาดมา เดี๋ยวผมพาไปเดินราคานิดหนึ่ง นะครับ เดินขยับมาทางนี้นะครับ ผมก็มีพอมีบอนปลูกซื้อไว้ตั้งแต่ได้สักพักละนะครับ กับบโดนแต่ก่อนผมซื้อมาหัวละ สิบบาทนะครับสิบกว่าบาทตัวนี้เป็นพวกบอน ลูกไม้อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ผมไปสำรวจตลาดมา กะราคาขึ้นทุกต้นนะครับ พวกนี้นะครับบอนลูกไม้ลายใช่ นะครับ ขุดใส่กระถางเนี่ยราคาอยู่ราวๆร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับร้อยห้าสิบบาทถึง สองร้อยห้าสิบนะครับ แต่ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยจะแพงกว่าหมู่นะครับ ในบรรดาบอนที่มีขายก็คือฮกหลงนะครับฮกหลงเนี่ย จะบ่ต่ำกว่าสองร้อย สองร้อยห้าสิบทุกกระถางนะครับแต่เป็นแบบเต็มฟอร์มเนี่ยหลักพันนะครับถือว่าแพงในตัวฮกหลงเนี่ยครับตัวนี้ผมก็ กันไว้ครับบ่ซั้นหมาเหยียบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นของที่ต้องมีนะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ว่ามาแรงและก็ของที่มันต้องมีนะครับ ก็ไปเช็คราคามาก็ถือว่าไพ่เพื่อนมีก็รีบจับจองไว้นะครับ เผื่อราคาจะขึ้นไปดาวอังคารมันกล้วยบ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ